สวัสดีครับ เทคนิคต่อมาเราจะมาทำออกแบบปกสวยๆแบบนี้กันนะครับ อันนี้สมมติว่าเป็นปกต้อนรับหรือเอาไปประยุกต์เป็นอย่างอื่นก็ได้นะครับ อ่าโดยส่วนใหญ่เวลาเราให้ทำ PowerPoint เราก็จะออกมาประมาณนี้ใช่ไหม แต่คราวนี้เราจะทำปกอย่างนี้กันนะครับ วิธีทำก็ไม่ได้ยากเลยนะครับ เราไปดูกันเลยนะครับ เปิดสไลด์ใหม่ขึ้นมานะครับ นะครับ แล้วก็ แทรกรูปร่างใส่สี่เหลี่ยมที่พื้นผิวก่อนนะครับ อ่าแล้วก็เลือกสีที่ต้องการ อันนี้ขออนุญาตเป็นสีฟ้าก่อนละกันนะครับ สีน้ำเงินนะครับ แล้วก็ไม่มีกรอบนะครับแนะนำว่าไม่ ไม่มีเส้นกรอบจะสวยกว่านะครับ พอจากนั้นเสร็จนะครับ ถ้าเราต้องการที่จะวาด รูปวงรีแบบนี้นะฮะ ตามรูปนะครับทำได้โดยง่ายนะครับ ไปที่แทรกนะครับ แล้วก็ไปที่รูปร่าง หาคำว่า สี่เหลี่ยมผืนผ้า นี่ครับ ตัวนี้เลย ตัวนี้เลยนะครับ แล้วก็คลิกเลยนะครับ คลิกมาปุ๊บ จากนั้น อ่าผมขออนุญาตย่อนิดนึง อ่า จากนั้นเราก็วาดเลยครับ วาดลงไปก่อน อ่า ผมก็เปลี่ยนสีให้ชัดครับ แล้วก็หมุน หมุนนะครับ จากนั้นก็เลื่อนไปตำแหน่งที่ต้องการ สังเกตมันยังไม่มนนะครับ มันยังไม่ไม่เป็นวงรีเท่าไหร่ วิธีการนะครับ เราสังเกตตรงที่เป็นสีเหลืองนี่ใช่ไหมฮะ เราก็จับดึงเข้ามาครับ เห็นไหมฮะ พอดึงเข้ามาเนี่ยนะครับ มันก็จะกลายเป็นวงรีสวยๆเลยนะครับ ฮะ คราวนี้เราก็พอเราปรับให้สุดเลยครับ เราก็ขยาย แล้วก็ เลื่อนไปตามตำแหน่งที่เราต้องการให้พื้นที่ ที่โดนตัดนะครับ เพื่อจะแทรกภาพเข้ามาในพื้นที่นี้ นะครับ อ่า ประมาณนี้ก่อนนะครับ สมมติผมต้องการประมาณนี้ โอเค นะครับ เพื่อที่จะเอาภาพมาใส่ในพื้นที่นี้นะครับ วิธีการต่อมานะครับ ก็ทำโดยง่ายนะครับ ให้ ทำการคลิกเลือกพื้น พื้นพื้นผิวข้างด้านหลังก่อนนะครับ แล้วกดชิปนะครับอ่าอย่างเช่นตรงนี้คือกดพื้นที่สีฟ้าก่อน แล้วกดชิป จากนั้นค่อยมากดปุ่มสีเขียว นะครับ กดปุ่มสีเขียวนะครับ แล้วก็ไปเลือกที่รูปแบบ ภาษารูปร่าง นะครับ เราก็เลื่อนลงมาครับ หาคำว่าลบส่วนครับ เห็นไหมฮะ ลบส่วนครับ นี่ฮะ แท็บรูปแบบ ภาษารูปร่างแล้วก็ลบส่วนครับ กดปุ๊บ เป็นยังไงครับ เราก็ได้พื้นที่ขาวๆมา พื้นที่ขาวๆหมายถึงอะไร คือพื้นที่ที่ โดนตัดไปนะครับ คราวนี้เราก็สามารถที่จะเอาภาพมาใส่ได้เลย นะครับ นี่นะครับ ภาพก็อยู่หน้าอย่างนี้ใช่ไหม เราก็ย้ายไปไว้หลังสุดก่อน เห็นไหมครับ คราวนี้สมมติภาพมันยังไม่ได้สัดส่วน เราก็ขยายหรือย่อภาพก็ได้ครับ เลื่อนตำแหน่งที่เราต้องการ นะครับ อ่าประมาณนี้นะครับ นี่ เราก็ได้ รูปสวยๆมาแล้วนะครับ นี่ครับหรือเราใส่ภาพอื่นก็ได้ถ้าเกิดภาพนี้อาจจะไม่เหมาะเท่าไหร่เราก็สามารถแทรกรูปอื่นไปได้ นะครับ แล้วก็ย้ายไปอยู่ด้านหลังนะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นเทคนิคง่ายๆนะครับ ที่เราสามารถทำกรอบรูปร่างในลักษณะต่างๆได้เยอะแยะมากมายเลยครับนำไปประยุกต์ได้ มากมายเลยครับวิธีนี้ปุ๊บ อ่า นี่ก็เป็นตัวอย่างนะครับนี่จากนั้นเราก็ใส่โลโก้ ข้อความเข้าไปก็จะทำให้สไลด์เราเป็นยังไงครับ สวยขึ้นเยอะเลย นะครับ สวยขึ้นเยอะเลยเอาไปประยุกต์ได้นะครับแล้วก็พิมพ์ข้อความได้ส่วนลูกเล่นตรงนี้นะครับ ก็ วิธีการก็ง่ายๆทำเหมือนวงรีเมื่อกี้เลยครับอ่าเราลองดูสักอันก็ได้ครับ ทำเหมือนวงรีเนี้ย นะครับวาดลงมาก่อนแล้วก็จับที่สีเหลืองนี้ นะครับ แล้วก็หมุน เห็นไหมฮะหมุน ก็เลื่อนลงมาตามตำแหน่งที่เราต้องการ จากนั้นก็ จะเปลี่ยนสีแบบไหนก็ได้นะเราเป็นสีฟ้าแล้วกันนะครับแล้วก็เส้นกรอบนี้ไม่มี จากนั้นทำไงครับทำให้มันโปร่งครับคลิกขวา จัด รูปแบบรูปร่างครับ แล้วก็เลื่อนความโปร่ง เห็นไหมฮะ เราก็จะได้ นะครับกราฟิกสวยๆขึ้นมา Copy วางตรงอื่นบ้างย่อขนาดอันนี้เป็นไอเดียเป็นความชอบของแต่ละคนละกันนะครับ แล้วก็ว่าจะเป็นแบบไหนก็อยู่ที่ไอเดียของแต่ละท่านนะครับมันก็ทำให้ สื่อของเราเป็นยังไงครับ สวยขึ้นเป็นฉากที่สวยขึ้นแล้วก็ใส่ข้อความขออนุญาต Copy ข้อความตรงนี้มาใส่แล้วกันนะครับ จะได้เร็วขึ้น ปึ๊บอ่าเป็นไงครับเราก็ได้สื่อ สวยๆมาแล้วนะครับถ้าตรงนี้พื้นที่ว่างหน่อยเราก็สร้างวงรีนะครับอย่างเช่นรูปนี้นะครับผมก็สร้างเป็นวงรีสีส้ม นะครับผมขออนุญาตนำมาวางเลยนะครับเพราะเทคนิคการสร้างคงจะทำกันได้แล้วนะครับจากนั้นเราก็กดดูครับรันดู นี่นะครับก็จะประมาณนี้เราก็ทำสื่อสวยๆได้แล้วนะครับเทคนิคนี้ก็ไปเอาไปประยุกต์ได้เยอะเลยนะครับสวัสดีครับเดี๋ยวก็ดูคลิปต่อไปเลยนะครับ สวัสดีครับ